สวัสดียามเช้าครับ ดูบรรยากาศยามเช้ากันก่อน เช้าวันที่ สิบเอ็ด มิถุนาครับ ปีหกสี่ กลางคืนไม่ได้ออกครับ ฝนตก นี่ครับ เช้านี้ออกเอาอวนปูมาปล่อยครับ นี่อวนปูอยู่นี่ ขนมากองแล้วครับ ยังไม่ได้เอาลงเรือ เดี๋ยวเอาอวนลงเรือก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศยามเช้ากันก่อน เดี๋ยวไปวางอวนปูครับ วางอวนปูเสร็จเดี๋ยวยกลอบด้วย ดูบรรยากาศยามเช้าก่อนครับ ฝนตก ด้านนู้นครับ ชะอำ ครับ โอเคครับ ขอตัวไปเอาเรือก่อนนะครับ เรือจอดอยู่นู่น เดี๋ยวจะจะขนอวนลงเรือ เดี๋ยวไปเจอกันตอนปล่อยอวนเสร็จครับ ไปยกลอบกันเลย
ปล่อยอวนปูเสร็จแล้วครับ ปล่อยไว้ห้าหอ อีกสองคืนเดี๋ยวค่อยไปตาวครับ ก่อนเข้าฝั่งครับ มายกลอบหากับข้าวกันก่อน ตอนวิ่งกลับมาจากปล่อยอวนครับ ลากเหยื่อปลอม ได้ปลาสากมาสองตัวครับ ไม่ได้ตั้งกล้อง เดี๋ยวหาโอกาสละตะดีๆแล้วจะตั้งกล้องให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นปลารอบกันก่อนครับ จะมีเข้าไหม ทำเหมือนจะแห้ว มีครับ มีปลาเก๋ามาสองตัว ปลาออกจากลอบกันครับ นี่ครับปลาเก๋า นี่ครับตัวที่สองปลาเก๋าไซส์สวยเลย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกตกปลาครับฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจ ดูบรรยากาศครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอดเลย เดี๋ยวเรามายกลอบกันต่อครับรอบลูกที่สองมาลุ้นกันว่าลูกที่สองจะมีปลาเข้าไหมนะครับ ของในน้ำครับเรามองไม่เห็น ไม่เอานอนกับมันไม่ได้ครับเดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันครับ ลุ้นพร้อมกันเลยครับจะมีเข้าไหม อ๋อมีตัวเข้าครับ เอาปลาออกจากลอบกันครับมีปลาเก๋าหนึ่งตัว สร้อยนกเขาสองตัวครับ เอาปลาออกจากลอบกันครับ ลูกนี้ก็มีปลาเก๋าครับหนึ่งตัว สร้อยนกเขาครับอีกหนึ่งตัว ก็มีสร้อยนกเขาไซส์สวยๆครับอีกหนึ่งตัว นี่ครับ หมดแล้วครับ มาลุ้นรอบลูกที่สามกันครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับลูกที่สามจะมีปลาเข้าไหม ปล่อยไว้สองคืนครับรอบนี้ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ สร้อยนกเขาหนึ่งตัว เคยน้อยหนึ่งตัวครับ มากับข้าว เปล่าจากรอบกันครับ ครับอังเกย แล้วก็มีสร้อยนกเขาครับ นี่ครับ มีสลิดอีกสองสามตัวครับ นี่ครับ ยกลอบเสร็จแล้วครับ ดูสภาพอากาศครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน กลางคืนไม่ได้ออกครับฝนตก ปลาเลยไม่ได้ตกครับ วันนี้ออกมาปล่อยอวนปูครับ ปล่อยไปแล้วห้าห่ออีกสองคืนค่อยไปสาวครับ ระหว่างทางกลับมาก็ลากปลาสากกลับมาครับ ไม่ได้ตั้งกล้อง นั่นครับ ดูปลาวันนี้กัน ปลาสากสองตัวได้จากลากครับเหยื่อปลอม แล้วก็มีปลาลอบครับ ลอบสามลูก มีปลาเก๋าสามตัว สร้อยนกเขาสามตัวครับ แล้วก็อังเกยน้อยหนึ่งตัว แล้วก็ปลาสลิดเล็กๆอีกสองตัวครับ วันนี้ยังพอได้กับข้าวครับ ลากปลาสากได้ค่าน้ำมันคืน วันนี้ก็สายแล้วครับ สิบโมงกว่าจะสิบเอ็ดโมงแล้ว ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ